สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน uneedseries ภูมิใจเสนอ ตอนพิเศษของซีรีส์ The Walking Dead ซีซั่นที่ สิบ การเดินทางที่ยาวนานของหนึ่งในซีรีส์ขวัญใจสาวกซอมบี้ มันกำลังจะสิ้นสุดลง เมื่อโลกที่เราอาศัยอยู่นั้น มีโรคระบาดที่ไม่สามารถหาทางรักษาได้ ทุกคนที่ยังมีชีวิต พวกเขาต่างต้องหาทางเอาชีวิตรอด พร้อมกับต่อสู้กับพวกซอมบี้ และหาผู้รอดชีวิตคนอื่นๆต่อไป ความเดิมจากตอนที่แล้ว หลังที่สงครามจบลง แม็กกี้เธอก็พาคนในกลุ่มใหม่ของเธอ มุ่งหน้ามาที่อเล็กซานเดรีย ส่วนคนที่ยังรอดชีวิต พวกเขาต่างก็ช่วยกันทำการซ่อมแซมชุมชนของพวกเขา เพื่อจะได้มีชีวิตอยู่ต่อไป เรื่องราวในซีรีส์มันจะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามกับช่อง uneedseries ช่วยกดคนละหนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปซีรีส์ตอนต่อไปกับผมด้วยนะครับ ตอนที่ สิบเก้า ทางด้านแอรอนกับบาทหลวงเกรเบียล หลังที่พวกเขาออกมาสำรวจหาเสบียงที่ด้านนอกชุมชน ตามแผนที่ของแม็กกี้ที่เธอให้ไว้ พวกเขาทั้งคู่ต่างก็รู้ดีว่าอาหารหรือเสบียงหลังจากที่ผ่านเหตุการณ์ล่มสลายมานานนับหลายปี มันก็เริ่มจะหมดและหายากขึ้นมากไปทุกที ทางด้านแอรอน เขาก็พูดบอกกับเกรเบียลว่านี่มันก็นานสองสัปดาห์แล้วนะ ที่พวกเราช่วยกันหาเสบียงและอาหารให้กับคนในชุมชน แต่ทว่าเรากลับไม่เคยเจอหรือได้อะไรติดไม้ติดมือกลับมาเลย ส่วนทางด้านเกรเบียลเขาก็เลยพูดบอกกับแอรอนไป ว่าสิ่งเดียวที่เราต้องทำก็คือต้องพยายาม พวกเราต้องมุ่งหน้าไปทางทิศเหนือจนกว่าจะเจอมัน และหลังที่พวกเขาทั้งคู่มุ่งหน้าเดินเท้ามาได้สักพัก พวกเขาก็เจอกับโกดังที่ดูคล้ายกับโรงงานร้างแห่งหนึ่ง และหลังที่ทั้งสองคนตัดสินใจเดินเข้ามาสำรวจดูที่ด้านใน พวกเขาต่างก็รู้ดีว่าที่ด้านในโรงงานร้างแห่งนี้ มันก็น่าจะมีคนเคยพัก หรือก็อาศัยอยู่ที่ด้านใน แต่พอทางด้านแอรอน เขาได้ยินเสียงตะกุกตะกักดังมาจากที่ทางด้านใน และพอเขาตัดสินใจเปิดเข้าไปดู เขาก็ต้องตกใจ พร้อมกับร้องกรี๊ดแต๋วแตก จนเกรเบียลนั้นต้องรีบวิ่งเข้ามาดู แต่ทว่าพอเกรเบียลวิ่งมาเห็น เขาก็อดหัวเราะไม่ได้ เพราะสิ่งที่แอรอนเขาตกใจร้องกรี๊ดออกมานั้น มันกลับเป็นหมูป่าที่กำลังวิ่งพุ่งตรงมาหาเขา และหลังจากนั้น พวกเขาทั้งคู่ก็เลยจับหมูป่าที่อยู่ด้านในโรงงานร้างแห่งนี้มาหม่ำย่างกินเป็นมื้อค่ำซะเลย แถมที่ด้านในนี้มันก็ยังมีวิสกี้ให้เขา drink จิบแก้มหมูป่าอีกด้วย และหลังจากนั้นพวกเขาทั้งคู่ต่างก็พูดคุยกันอย่างสนุกสนาน หลังที่เหนื่อยกันมานานหลายสัปดาห์ และหลังที่พวกเขาทั้งคู่กินอิ่มแล้ว เมื่อหนังท้องตึง หนังตามันก็เริ่มหย่อน แถมตอนนี้พวกเขาก็ยังกลุ่มพอได้ที่อีกด้วย เช้าวันต่อมาหลังที่เกรเบียลตื่นเขากลับพบว่าแอรอนนั้นกลับหายตัวไป และในขณะนั้นเองจู่ๆเกเบรียลเขาก็เจอกับชายคนหนึ่งที่ด้านในโรงงานร้างแห่งนี้ ซึ่งชายคนนี้เขาก็พูดถามเกรเบียลไปว่าหมูป่าที่คุณกินไปเมื่อคืนนี้มันเป็นยังไงบ้างและหลังที่ชายคนนี้เดินเข้ามากินหมูป่าที่เกรเบียลย่างเอาไว้เมื่อคืน เขาก็เลยพูดกับเกเบรียลไปอีกว่าคุณเข้ามาที่ด้านในบ้านของผมทำไมกัน และเท่านั้นยังไม่พอยังกินหมูป่าและก็วิสกี้ที่ผมเก็บเอาไว้ด้วย และหลังจากนั้น ชายคนนี้เขาก็หยิบแขนเหล็กของแอรอนออกมาแถมยังโชว์ปืนพร้อมกับกราดยิงให้กับเกรเบียลดูอีกและเขาก็ยังเดินไปลากตัวของแอรอนที่ตอนนี้ตัวของเขานั้นก็ถูกมัดผูกติดเอาไว้กับเก้าอี้และเท่านั้นยังไม่พอ เขาก็ยังเสนอเกมให้กับพวกเขาทั้งคู่เล่นว่าถ้าหากคนที่สามารถรอดและมีชีวิตหลังจากจบเกมนี้พวกนายคนใดคนหนึ่งก็จะได้กลับบ้าน ซึ่งหลังจากนั้นเขาก็หยิบปืนลูกโม่ขึ้นมาพร้อมกับใส่ลูกกระสุนปืนลงไปหนึ่งนัดนั่นก็คือโอกาสหนึ่งในหกที่ไม่คนใดคนหนึ่งที่เขาจะต้องตายและชายแปลกหน้าคนนี้เขาก็ยังพูดบอกกับแอรอนและก็เกรเบียลอีกว่าพวกคุณมีโอกาสสลับกันยิงคนละหนึ่งนัดขึ้นอยู่กับว่าคุณจะยิงตัวเองหรือว่ายิงเพื่อนรักของคุณและในที่สุดเกมเขาหรือคุณมันก็เริ่มต้นขึ้นซึ่งหลังจากนั้นต่างฝ่ายต่างก็ตัดสินใจที่ทำการยิงตัวเองสลับกันไปมาคนละหนึ่งที ซึ่งโอกาสหนึ่งในหกนี้ตอนนี้มันก็เหลืออีกแค่สี่ทีเท่านั้นและมันก็วนมาจนถึงตาของเกรเบียลอีกรอบซึ่งตัวของเขานั้นก็ตัดสินใจจ่อยิงใส่ตัวเองอีกตามเคย ซึ่งตอนนี้เขาก็ยังมีชีวิตรอดอยู่ต่อไป และพอถึงตาของแอรอน พอเขาทำการง้างนกสับของปืน รอบนี้เสียงของปืนมันก็เปลี่ยนไปจึงทำให้พวกเขานั้นรู้ทันทีว่าตอนนี้ลูกกระสุนปืนมันถูกบรรจุเข้าไปเรียบร้อยแล้วและพอได้ยินแบบนั้นเกรเบียลเขาก็เลยพูดถามกลับไปว่าคุณทำแบบนี้เพื่ออะไรกันคุณต้องการจะพิสูจน์อะไรพวกเราทั้งสองคนนั้นต่างก็เป็นคนดีและพวกเราก็จะไม่มีวันฆ่ากันเองอย่างแน่นอนจึงทำให้ชายคนนี้เขาก็เลยตัดสินใจพูดเล่าให้กับพวกเขาทั้งคู่ฟังว่าขนาดคนในครอบครัวของฉันที่ฉันนั้นเคยไว้ใจพอวันหนึ่งพอน้องชายของฉันเห็นอาหารชุดสุดท้ายที่พวกเราเหลืออยู่ มันกลับถือมีดและวิ่งพุ่งหวังที่จะจัดการฉันเพื่อเอาอาหารที่เหลืออยู่นี้ให้กับลูกและก็เมียของมันกิน และหลังจากนั้นฉันก็เลยสอนบทเรียนให้พวกมันทั้งครอบครัว และเท่านั้นยังไม่พอชายคนนี้เขาก็พยายามพูดบิ้วให้กับแอรอนให้รีบเหนี่ยวไกยิง เพื่อปิดจ็อบจะได้มีโอกาสกลับไปเห็นหน้าของลูกสาวอีกครั้งแค่นายทำการยิงเพื่อนของนายนายก็จะได้กลับไปหาลูกสาวของนายแล้วแต่ทว่าถึงแอรอนเขาจะรู้ว่าลูกกระสุนนัดนี้หากเขาเหนี่ยวไกยิงเขานั่นแหละที่จะต้องตายและอดเจอหน้ากับเกรซี่ลูกสาวบุญธรรมของเขานั้นไปตลอดกาลแต่ในขณะที่เขากำลังจะยิงปิดจ็อบตัวเองทางด้านชายแปลกหน้าคนนี้เขากลับพูดตะโกนห้ามเอาไว้แอรอนเขาก็เลยพูดตอบกลับชายคนนี้ไปว่าทุกอย่างในโลกนี้มันอาจจะไม่ได้แย่อย่างที่คุณคิดและถ้าหากคุณยอมปล่อยผมพวกเราก็มีชุมชนและตัวของคุณเองก็อาจจะได้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นั่นถ้าหากคุณต้องการและพอเขาได้ยินแบบนั้นจึงทำให้เขานั้นเริ่มรู้สึกใจเย็นลงพร้อมกับตัดสินใจบอกชื่อของเขาและเดินไปตัดเชือกที่มัดแอรอนเอาไว้ แต่ทว่าในขณะนั้นเองเกรเบียลเขาก็ใช้จังหวะนี้หยิบแขนเหล็กของแอรอนขึ้นมาพร้อมกับฟาดไปที่หัวของชายคนนี้จนเขานั้นตายต่อหน้าต่อตาของแอรอนจึงทำให้แอรอนนั้นเขาพูดอะไรไม่ออกทั้งๆที่ชายคนนี้เขายอมแล้วแต่บาทหลวงเกรเบียลกลับไม่ยอมให้เขามีชีวิตอยู่ต่อไป ทางด้านเกรเบียลเขาก็เลยพูดกับแอรอนว่าเราพาคนแบบนี้กลับไปที่ชุมชนของพวกเราไม่ได้ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าตัวของเขาเองก็ฆ่าครอบครัวของน้องชายของเขาและหลังจากจบเรื่องนี้แล้วพวกเขาทั้งคู่ต่างก็เดินสำรวจดูรอบๆโรงงานร้างแห่งนี้และในที่สุดพวกเขาก็เจอกับน้องชายของชายแปลกหน้าซึ่งตอนนี้ตัวของเขานั้นก็ถูกพี่ชายใส่กุญแจมือขังติดกับท่อนเหล็กเอาไว้และเท่านั้นยังไม่พอครอบครัวของเขาก็ยังนอนตายอยู่ข้างๆกายของเขาอีกด้วยซึ่งพอเขาเห็นหน้าของแอรอนกับเกรเบียลชายคนนี้เขาก็เลยพูดบอกพวกเขาทั้งคู่ไปว่าพี่ชายของผมเขาก็บังคับให้ผมเล่นเกมเขาหรือคุณ แต่ในขณะที่เกรเบียลกำลังเดินเข้าไปเอากุญแจเพื่อทำการไขลูกกุญแจมือให้เขาอยู่นั้นเขากลับถูกชายคนนี้ขโมยปืนและตัดสินใจยิงปิดจ็อบตัวของเขาเองเพื่อตายตามลูกและเมียที่รักของเขาไป และตอนที่สิบเก้าก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ตอนที่ยี่สิบหลังที่กลุ่มของยูจีน ถูกพวกทหารที่ใส่ชุดเหมือน Stormtrooper ล้อมจับพวกเขาไว้ทางด้านแม่สาวผมม่วงเธอก็ดันพยายามจะแย่งอาวุธและก็คิดหนีและเหตุการณ์ในครั้งนี้จึงทำให้พวกทหารมันฟาดยูมิโกะเข้าไปอย่างจังจนเธอนั้นก็ได้รับบาดเจ็บและหลังจากนั้นพวกเขาต่างก็ถูกแยกกันจับขังเดี่ยวเอามาขังไว้ที่ด้านในโบกี้รถไฟเก่าและพอแม่สาวผมม่วงเธอรู้ว่ายูมิโกะเธอก็ถูกจับมาขังเอาไว้ใกล้ๆกับโบกี้รถไฟของเธอ เธอจึงพยายามพูดถามอาการกับยูมิโกะว่าตอนนี้เธอรู้สึกยังไงบ้างเจ็บหรือว่าปวดตรงไหนบ้างหรือเปล่าแต่ทางด้านยูมิโกะเธอก็เลยพูดตอบกลับไปว่าอาการของเธอตอนนี้มันก็ไม่ค่อยสู้ดีนักเพราะเธอนั้นก็ถูกฟาดเข้าไปอย่างจังที่บริเวณศีรษะ และยูมิโกะเธอก็พูดบอกกับแม่สาวผมม่วงไปอีกว่าต่อจากนี้ไปฉันขอเรียกชื่อของเธอ ว่าเจ้าหญิงละกันนะและยูมิโกะเธอก็พูดบอกกับเจ้าหญิงว่าเธอนั้นนั่งรออยู่เฉยๆห้ามทำอะไรวู่วามโดยเด็ดขาดเดี๋ยวพวกเธอจะหาทางเข้าไปช่วยเองแต่ทว่าทางด้านเจ้าหญิงเธอก็พูดจ้อไม่ยอมหยุดเพื่อพยายามชวนยูมิโกะคุยเพื่อไม่ให้เธอนั้นหลับหรือว่าสลบไป แต่หลังจากนั้นไม่นานพวกทหารชุดประหลาดมันก็เดินเข้ามาพร้อมกับทำการหิ้วยูมิโกะออกไปและพอเธอได้ยินแบบนั้นมันก็ยิ่งทำให้เจ้าหญิงเธอเริ่มรู้สึกกังวลมากไปยิ่งกว่าเก่าภาพก็ตัดมาที่เช้าวันต่อมาพอเธอเห็นว่าทางด้านยูมิโกะเธอก็ยังไม่กลับเข้ามาเจ้าหญิงเธอจึงพยายามหาทางออกจนในที่สุดเธอก็สังเกตเห็นว่าที่ด้านท้ายของโบกี้รถไฟคันนี้มันก็มีแผ่นเหล็กที่สามารถยกออกได้แถมมันก็ยังมีรูขนาดใหญ่อยู่ที่ด้านหลัง ซึ่งมันก็มีขนาดใหญ่มากพอที่ตัวของเธอนั้นจะสามารถมุดหนีออกไปที่ด้านนอกได้และหลังที่เธอออกมาเธอก็พบว่าตัวของยูจีนนั้นเขาก็ถูกจับอยู่ที่โบกี้รถไฟข้างๆของเธอด้วยเช่นเดียวกันแต่ทางด้านยูจีนเขากลับพูดขอร้องเธอให้เธอนั้นรีบกลับเข้าไปที่ด้านในเพราะเขาก็เชื่อว่าทหารพวกนี้น่าจะเป็นพวกเดียวกันกับสเตฟานีและเนื่องจากเจ้าหญิงเธอก็ไม่อยากให้เรื่องทุกอย่างนี้มันยุ่งยากและพังเละเทะไปมากกว่านี้เธอตัดสินใจยอมเดินกลับเข้าไปที่ด้านในและทันใดนั้นเองหลังที่เธอกลับเข้ามาที่ด้านในแล้วเธอกลับถูกพวกทหารพวกนี้จับตัวมาเพื่อพยายามเค้นถามข้อมูลแต่ทว่าเธอก็ไม่ให้ความร่วมมือแถมยังรัวคำถามใส่หัวหน้านายทหารพวกนี้ว่ายูมิโกะเธอเป็นยังไงบ้างและเธอก็ยังปลอดภัยดีอยู่ใช่ไหมจนในที่สุดหัวหน้าทหารเขาก็เลยตัดสินใจตบเข้าไปที่หน้าของเธอจนสลบไป พอเธอฟื้นตื่นขึ้นมาในขณะที่เจ้าหญิงเธอกำลังจะคิดหนี เธอกลับได้พบกับเอซีเคียวและเขาก็พูดถามกับเธอไปว่าคนอื่นๆหายไปไหนกันหมดแล้วและในขณะที่เอซีเคียวกำลังจะพาเจ้าหญิงหนีแต่เธอนั้นกลับไม่ยอมพร้อมกับพูดบอกกับเอซีเคียวไปว่าถ้าหากคนพวกนี้เขาคิดจะช่วยพวกเราจริงๆล่ะแต่ทางด้านเอซีเคียวพอเขาเห็นรอยมือที่หน้าของเจ้าหญิง เขาก็เลยพูดตอบกลับเธอไปว่าถ้าหากพวกมันเป็นคนดี พวกมันก็คงไม่ตบหน้าเธอแบบนี้หรอกและในขณะเดียวกันนั่นเองจู่ๆพวกทหารมันก็เดินถืออาหารเช้ามาให้กับเธอเอซีเคียวเขาจึงใช้จังหวะนี้ชกไปที่หน้าของทหารนายนี้อย่างเต็มแรงจนเขานั้นสลบคาที่ และหลังที่แย่งปืนมาได้แล้วเจ้าหญิงเธอก็พยายามเค้นถามข้อมูลกับนายทหารคนนี้ว่าเพื่อนของฉันยังมีชีวิตปลอดภัยดีอยู่ใช่ไหมทหารนายนี้เขาก็เลยพูดตอบกลับไป ว่าเพื่อนๆของคุณตอนนี้พวกเขาทุกคนก็ยังปลอดภัยดีเพราะที่นี่มันก็เป็นสถานที่ที่ปลอดภัยพวกเราก็เลยต้องตรวจทุกคนอย่างละเอียดก่อนที่จะให้ที่พักอาศัยกับทุกคนแต่ทว่าในจังหวะที่พวกเขากำลังพูดคุยกันอยู่นั้นในจังหวะที่เจ้าหญิงกำลังเผลอทหารนายนี้เขาจึงซัดหน้าไปที่แผลเก่าของเจ้าหญิงและพอเห็นแบบนั้นทางด้านเอซีเคียวเขาจึงเลือดขึ้นหน้าพร้อมกับทำการสาวหมัดชกหน้าทหารคนนี้ไปแบบรัวๆจนเลือดพุ่งกระจุยกระจายซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้แท้จริงแล้ว ทางด้านเจ้าหญิงเธอก็หลอนคิดไปเองซึ่งคนที่แย่งปืนและทำการชกหน้าทหารนายนี้มันก็เป็นฝีมือของเธอทั้งหมดและก็ไม่รู้เธอไปโดนยาตัวไหนมาถึงได้จินตนาการไปไกลถึงขนาดนี้และพอเธอเริ่มตั้งสติได้เธอก็พูดบอกกับทหารคนนี้ไปว่านายไม่ต้องกลัวนะฉันก็ไม่ได้บ้ามันก็แค่เป็นอาการของเด็กสมาธิสั้นพอดีช่วงหลังๆฉันก็มีเรื่องเครียดเยอะมันก็เลยดูหลอนๆไปหน่อยและในที่สุดเจ้าหญิงเธอก็ตัดสินใจยอมปล่อยตัวทหารคนนี้พร้อมกับพูดถามกับเขาไปว่าถ้าหากฉันยอมตอบคำถามที่หัวหน้าของคุณนั้นพยายามเค้นถามจากฉันล่ะคุณคิดว่าเรื่องทุกอย่างนี้มันจะดีขึ้นบ้างไหมซึ่งตัวของฉันเองก็แค่ต้องการจะเห็นว่าเพื่อนของฉันตอนนี้เธอก็ยังปลอดภัยและก็สบายดีและหลังจากนั้นเจ้าหญิงเธอก็ค่อยๆเล่าเรื่องราวของเธอกลับกลุ่มของยูจีนให้กับทหารคนนี้ฟัง ว่าชื่อของแต่ละคนนั้นชื่อว่าอะไร และพอเธอพูดจบเธอก็ตัดสินใจยื่นปืนไรเฟิลคืนให้กับทหารนายนี้แต่ทว่าพอเธอมองออกไปที่ด้านนอกโบกี้รถไฟ เธอกลับเห็นยูจีนยูมิโกะและก็เอซีเคียวถูกทหารพวกนี้จับใช้ผ้าดำคลุมหัวพร้อมกับถือปืนแบบเต็มกำลังเหมือนกำลังจะทำการยิงปิดจ็อบพวกเขาทุกคน และตอนที่ยี่สิบก็จบลงเพียงเท่านี้ครับถ้าเพื่อนๆอยากรับชมตอนต่อไปของซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง uneedseries ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ